หนึ่งในปัญหาของคนที่หัดเล่น Piano ใหม่ๆ อย่างผมก็คือการจับคอร์ดครับ โดยที่เราไม่รู้ว่าคอร์ดนี้จับยังไง แต่ปัญหานี้ ผมแก้ได้แล้วครับ เข้าสู่วันที่ สี่ นะครับ กับ Piano สามหกห้า Challenge ของผม นั่นก็คือการเล่น Piano วันละ สามสิบ นาทีนาน หนึ่ง ปีครับ โดยวันที่ สี่ นะครับ ผมได้ทำการศึกษาเรื่องการจับคอร์ด ซึ่งคอร์ดใน Piano ก็มีมากมายนะครับ เช่นคอร์ด major คอร์ด minor แต่ที่ผมศึกษาเป็นหลัก ผมจะศึกษาที่คอร์ด major ก่อนครับ เพราะว่าเหมาะกับมือใหม่อย่างผม แล้วก็หลักการจับคอร์ดไม่ซับซ้อนจนเกินไปครับ โดยการจับคอร์ด major นะครับ นั่นก็คือการผสมโน้ตในสเกล โน้ตตัวที่ หนึ่ง สาม ห้า แต่ปัญหาก็คือโน้ตตัวที่ สาม กับตัวที่ ห้า มันคือตัวอะไร เช่นคอร์ด G โน้ตตัวที่ หนึ่ง ก็คือโน้ตตัว G หรือตัวซอน แล้วโน้ตตัวที่ สาม กับตัวที่ ห้า ล่ะ เราก็อาจจะไล่ได้นะครับว่าหลังจากโน้ตตัว G ไป สาม โน้ต แล้วก็ ห้า โน้ต เป็นโน้ตอะไร ผมก็เลยมีเทคนิคก็คือ หนึ่ง สี่ สาม ครับ โดย หนึ่ง คือ root เช่นคอร์ด G โน้ตตัว G คอร์ด C ก็คือโน้ตตัว C สี่ ก็คือห่างจากตัวที่ หนึ่ง ไป สี่ เซมิโทน หรือ สี่ ครึ่งเสียง และ สาม คือห่างจากตัวที่เราหาโน้ตเมื่อกี้ไปอีก สาม เซมิโทน ก็คือ สาม ครึ่งเสียง เราก็จะได้คอร์ด major นั่นแหละครับ และนี่คือผลลัพธ์หลังจากที่ผมได้ไปศึกษามาครับ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของผลลัพธ์ที่ผมได้ทำการศึกษาการจับคอร์ด major เบื้องต้นนะครับ จะเห็นได้ว่าวิธีนี้นะครับเป็นการหาคอร์ดด้วยตนเองแบบง่ายๆ ช่วยให้ผมประหยัดเวลาในการหาคอร์ดต่างๆได้ครับ แต่นี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของวิธีการจับคอร์ดนะครับ วิธีการจับคอร์ด major ยังมีอีกหลายแบบ ซึ่งผมก็จะทำการศึกษาการจับคอร์ดรูปแบบต่างๆอีกต่อไปนะครับ ความรู้สึกหลังทำ challenge มา สี่ วัน ก็รู้สึกว่าการซ้อมของผมเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น พละกำลังของมือของนิ้วมือเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ การใช้มือการวางนิ้วเริ่มเป็นระเบียบมากขึ้น เป็นธรรมชาติมากขึ้น การเกร็งน้อยลง ในส่วนของวันถัดไปนะครับ จะยังอยู่ที่การฝึกซ้อมในการจับคอร์ดก่อน แต่ว่าจะเพิ่ม metronome ให้เร็วขึ้น ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ challenge นี้ของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกัน Piano สามหกห้า Challenge วันที่ ห้า คลิปต่อไปครับ